สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภสุคน หลังจากบ่ได้ลงคลิปมา2-3มื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสพี่น้องเอ้ยมีเฮ็ดแต่งาน ผมก็ได้ไปหาถ่ายคงถ่ายคลิป มื้อนี้ครับมาเฮ็ดงานคือเก่าครับแต่ว่ามาถ่ายอยู่สระพี่น้องเอ้ย สระ หน้างานน่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย มันรอเบิ่งสวนนำพี่น้อง บวบเรียบมั้งครับพี่น้องเอ้ย หารอเบิ่งสวนเบิ่ง เลาะห้องเลาะหวยกันพี่น้อง บ่ได้ไปยิงปลาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย โอ้แก่แล้วพี่น้องเอ้ยบวบมัน บวบเรียมครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เอาเงียมาว่าในป่าพี่น้องเอ้ย ปลากำลังขึ้นความพี่น้องตอนเช้าๆ